อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่คอร์สคู่มือ Procreate Superbasic ค่ะ คอร์สนี้นะคะจะพาทุกคนนะคะไปเรียนรู้เครื่องมือต่างๆใน Procreate นะคะเวลาที่คุณเรียนรู้ข้อมูลและเครื่องมือต่างๆค่ะ จะทำให้การวาดภาพของคุณมันดียิ่งขึ้นค่ะ เรียนใน Facebook กลุ่มปิดกันนะคะ เมื่อทุกคนเข้ามานะคะ ก็จะเจอหน้าจอช่องพูดคุยต่างๆนะคะ สิ่งที่อยากให้ทุกคนทำเลยก็คือให้กดไปที่ unit หรือหน่วยการเรียนรู้ค่ะ เมื่อเข้ามาที่ unit หรือหน่วยการเรียนรู้นะคะ ก็จะพบกับ unit ต่างๆ ที่จัดเตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ พอถึงนะคะวันที่ตาม unit แล้วนะคะ ก็จะใส่วิดีโอหรือชีตหรือว่าสิ่งต่างๆ ตาม unit นั้นๆเลยนะคะเปิดนะคะเจ้า iPad ของคุณค่ะ สามารถอัปเดตเป็นเวอร์ชัน สิบสามจุดสอง ได้นะคะ Apple Pencil นะคะ ก็จะมีอยู่ด้วยกัน สอง รุ่นค่ะ อันนี้ก็จะเป็นนะคะ Apple Pencil รุ่นที่ หนึ่ง ค่ะ แล้วก็อันนี้เป็น Apple Pencil รุ่นที่ สอง นะคะ ต่างๆ interface มากมายเลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มกันเลยนะ ตั้งแต่เอาด้านไหนดี เอาด้านนี้กันก่อนเลยแล้วกันนะคะ ก็คือด้านที่มันเป็นนะคะ slide bar นั่นเองค่ะ slide bar นะคะ หรือว่าแถบทางด้านข้างนะคะ ก็จะมีนะ เล็กๆตรงนี้เลยเนี่ยจะมีปุ่มนะคะ undo แล้วก็ redo ค่ะ ขยับขึ้นไปหน่อยนะคะ ตรงแถบนี้นะ แถบนี้นะคะ เป็นแถบด้านข้าง เป็นการปรับค่าความเข้มความจางของ brush นะคะเป็นเราอาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะ มันเป็นยังไงแบบไหนนะคะ ใน สาม ตัวนี้นะคะก็คือนะคะเป็นเครื่องมือต่างๆนะคะ ซึ่งเราจะเรียกว่าเป็น brush สามประเภทค่ะ ประเภทแรกเลยนะคะ เป็น brush ที่ทุกคนแบบว่าน่าจะรู้จักกันดีแหละ คือการแบบลงสีร่างเส้นต่างๆนะคะอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวมาลองกันดูนะคะ เลือก brush มาหนึ่งอันใช่ไหมคะอ่าลองลงสีดูเห็นไหมคะ ว้าว สวยเลยนะ สวยสวยสวย เวลาที่เราวาดใช่ไหมบางทีเส้นมือก็ยึกยักไม่ตรงนะคะ ถ้าคุณกดค้างไว้แบบนี้นะ ก็จะได้ Quick Shape ที่ดีมากๆเลยนะ จะได้เส้นตรงแบบตรงมากเลย ลองสี่เหลี่ยมกันบ้างค่ะว่าเป็นไงบ้างนะคะ เหมือนเดิมเลยอยากให้มันสมมาตรนะ ก็ใช้นิ้วกดหนึ่งนิ้วค่ะ แบบนี้เลย ใช้หนึ่งนิ้วนะคะ ปรับลดเพิ่ม opacity แบบง่ายดายค่ะ ไปต่อนะในคีย์ลัดที่มันอยู่ใน layer อีกเหมือนกันนะคะ เป็นการใช้คำสั่ง select นี่ก็คือเวลาที่เรา copy and paste เนี่ย เราสามารถนะคะนำภาพนั้นไปวางใน canvas อื่นได้ด้วย เห็นไหมคะ นี่นี่นี่มาอยู่เป็นเพื่อนกันได้แบบนี้เลยค่ะ Gesture Control แล้วนะคะ ก็จะเจอทั้งหมด สอง คอลัมน์ก็คือคอลัมน์ฝั่งซ้าย แล้วก็ฝั่งขวาค่ะ ในฝั่งซ้ายนะคะเป็นเครื่องมือต่างๆค่ะที่เรานะคะเรียกใช้ได้ด้วยคีย์ลัดนะคะ ส่วนคอลัมน์ทางด้านฝั่งขวา อันที่สี่นะ คือเครื่องมือ warp ค่ะ เครื่องมือนี้นะคะ เป็นการบิดโค้งวัตถุตามที่เราต้องการเลยค่ะ อย่างอันนี้นะคะก็จะเป็นขวดนะคะ เป็นรูปทรงกระบอกค่ะ แล้วก็มีน้องนิทานวางอยู่นะะเราซูมดูกันนิดนึงแบบนี้ นะซ้ายมือคือปุ่ม play นะคะ ก็กดแบบนี้ แอนิเมชันของเราค่ะ ก็จะทำการวิ่งนะคะทำการกระดุกกระดิกให้เราเห็นค่ะ ถ้าคุณต้องการหยุดการเคลื่อนไหวนะคะ ให้คุณกดปุ่ม pause ปุ๊บแบบนี้เลยค่ะ มีสีอยู่บนพู่กันไม่มากเท่าไหร่ค่ะ นี่นะ ลองกดดูเลยนะคะ ว่าคุณต้องการทำให้ texture ของ brush นั้นมันเป็นยังไงบ้างค่ะ แล้วก็พบกับ ห้า เทคนิคนะคะ ที่จะทำให้การวาดรูปของคุณสนุกขึ้นค่ะ อันแรกเลยนะ หลายคนมีคำถามว่าจะวาดยังไงให้แบบหน้าสองข้างมันเท่ากันนะคะ
อันนี้นะวาดผ่านแอปพลิเคชัน Procreate หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยภาพนี้นะคะ ตั้งความละเอียดที่ สามร้อย ดี พี ไอ นะ แล้วก็ไปพิมพ์หนังสือดูนะ พิมพ์ได้แบบคมชัดชัดเป๊ะ
ขอบคุณทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่มาลงทะเบียนเรียนด้วยกันค่ะ pannpam หวังว่าคอร์สนี้นะคะ จะทำให้คุณใช้เครื่องมือต่างๆใน Procreate ได้สนุกขึ้นและดีขึ้นค่ะ